เอ็นโซ่ มาเรสก้า ผู้จัดการทีมเชลซี แสดงความผิดหวังที่ทีมของเขาพลาดโอกาสเก็บ สาม แต้ม ในเกมที่เสมอนอตติงแฮม ฟอเรสต์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม โดยยอมรับว่าทีมของเขาสร้างโอกาสได้มากมาย แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูทั้งหมดได้ ในเกมนี้ เชลซีโดนคริสวูดของฟอเรสต์ทำประตูขึ้นนำในนาทีที่ สี่สิบเก้า แต่สามารถตีเสมอได้จากลูกยิงของโนนี่มาดูเอเก้ในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นฟอเรสต์ต้องเสียเปรียบเมื่อเจมส์วอร์ดพราวถูกไล่ออกในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แต่แม้จะเล่นกับ สิบ คน เชลซีก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้ มาเรสกากล่าวหลังเกมว่า ผมคิดว่าเราสมควรที่จะชนะ พวกเขาเป็นทีมที่ดี และเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมาก เราสร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่โชคร้ายที่ผู้รักษาประตูของพวกเขาโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมในวันนี้ เขายังเสริมว่า ฟอร์มโดยรวมของทีมถือว่าดี และเราสมควรได้มากกว่าหนึ่งคะแนน บางครั้งคุณอาจต้องการยิงประตูเยอะๆ แต่เรารู้ว่าไม่สามารถทำได้ทุกเกม โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมที่เล่นเกมรับได้ดีแบบนี้